เคสอะไรก่อนแถมพัดลม ARGB มาให้ 7 ตัวด้วยกัน งงแล้วนะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟ้าใสอีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟ้าจะมารีวิวเคสรุ่นใหม่ล่าสุดจาก antec ค่ะ ในซีรีส์ Constellation นะคะ นั่นก็คือรุ่น antec C5 นั่นเองนะคะ เป็นเคสพาโนรามานะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดที่กระแสตอบรับตอนนี้ดีมากๆเลย แต่จะสวยขนาดไหนนะคะ และถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ เคสรุ่นนี้นะคะ ขนาดเนี่ยเป็น Mid Tower ค่ะ และสำหรับดีไซน์นะคะ เป็น Full View Temper Glass สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ องศาเนี่ยอยู่ถึง 270 องศาเลยค่ะ เทคนิคที่สำคัญของเคสรุ่นนี้นะคะ ก็คือการตัดกระจกตรงมุมด้านนี้ค่ะ เขาตัดแบบเอียง 45 องศานะคะทำให้ไร้รอยต่อแล้วก็ดูแบบเนียนมากๆค่ะ และจุดเด่นของเคสรุ่นนี้นะคะ ที่แตกต่างจากเคสพาโนรามารุ่นอื่นๆ ก็คือด้านหน้าตรงนี้นะคะ บริเวณนี้จะมีเส้นไฟแถบ ARGB มาให้นะคะ ที่ดูสวยเก๋แล้วก็ไม่ซ้ำใครเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เคสรุ่นนี้ติดตั้งพัดลม ARGB มาให้ทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันค่ะ และไม่ใช่พัดลมธรรมดานะคะ เป็นพัดลม PWM ค่ะ ซึ่งความพิเศษของพัดลมรุ่นนี้นะคะ ก็คือสามารถควบคุมความเร็วในการทำงานได้ค่ะ รวมถึงให้เสียงรบกวนที่ต่ำมากๆนะคะ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานให้นานมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยเคสรุ่นนี้นะคะ ดีไซน์เนี่ยไม่สูงมากนะคะ เคสเนี่ยเลยเป็นรูปแบบ Dual Chamber ค่ะ คือมีพื้นที่อีกห้องหนึ่งนะคะสำหรับการจัดสายไฟหรือว่ารองรับอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งบริเวณนี้นะคะจะมีพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 95 มิลลิเมตรค่ะ และติดตั้งพัดลม ARGB นะคะ มาให้ทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันค่ะ บริเวณด้านหน้านะคะ 3 ตัวค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ด้านล่าง 3 ตัวนะคะ ด้านหลังอีก 1 ตัวค่ะ เป็นพัดลม ARGB นะคะ ที่มีขนาดอยู่ที่ 120 มิลลิเมตรค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูในด้านการรองรับของเคสรุ่นนี้บ้างดีกว่าค่ะสำหรับขนาดการ์ดจอนะคะ รองรับได้ถึงขนาด 410 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ขนาดของเมนบอร์ดเนี่ยรองรับตั้งแต่ขนาด ITX นะคะ จนถึง ATX เลยค่ะ ชุดน้ำนะคะ รองรับการติดตั้งได้ตั้งแต่ขนาด 120 มิลลิเมตรจนถึง 360 มิลลิเมตรค่ะ และอย่างที่ฟ้าบอกไปนะคะว่าเคสรุ่นนี้ติดตั้งพัดลมมาให้เรียบร้อยแล้วทั้งหมด 7 ตัวด้วยกันค่ะ แต่ถ้าหากว่ายังเย็นไม่พอนะคะ เคสรุ่นนี้รองรับการติดตั้งพัดลมขนาด 120 มิลลิเมตรเนี่ยได้ถึง 10 ตัวด้วยกันเลยนะ แล้วก็สามารถต่อ sink ไฟกับเมนบอร์ดเพื่อปรับแต่งไฟได้ด้วยค่ะ และสำหรับ Panel Control นะคะ เคสรุ่นนี้ก็มีปุ่ม power มาให้แล้วค่ะ ปุ่ม LED นะคะ ปรับแต่งไฟค่ะ ช่องแจ็คเสียบหูฟังกับไมค์นะคะ แยกมาให้ 2 ช่องค่ะ USB Type A นะคะ มีมาให้ 2 ช่องค่ะ แล้วก็ USB Type C นะคะ มีมาให้ 1 ช่องค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับรีวิวเคส antec C5 รุ่นนี้สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังมองหาเคสตั้งโต๊ะแบบขนาดไม่สูงมากเนี่ยฟ้าแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ ราคานะคะถ้าเป็นสีขาวเนี่ยราคาอยู่เพียงแค่ 4,090 บาทค่ะ ถ้าว่าเป็นสีดำนะคะ ราคาอยู่เพียงแค่ 3,990 บาทเท่านั้นค่ะ ประกัน 2 ปีเต็ม by ascenti นะคะ เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศค่ะ และอย่าลืมสังเกตสติกเกอร์ ascenti ด้วยนะ จะได้อุ่นใจตลอดการใช้งานค่ะ เจอกับฟ้าใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย